รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากเลยในเดือนนี้นะเพราะว่ามีวันสำคัญก็คือวันตรุษจีนเรียกว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีวันวาเลนไทน์อีกนะครับแล้วในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็มีความพิเศษขึ้นไปอีกนะเพราะว่ากุมภาปีสองห้าหกเจ็ดนี้เนี่ยเดือนกุมภาจะมียี่สิบเก้าวันนะยี่สิบเก้าวันในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่เรียกว่ามีอาทิกสุรทินวิธีการดูง่ายๆ ปีไหนนะหารลงตัวเอาคอสอนะเอาคอสอมาหารนะคริสตศักราชนะสมมติปีนี้สองศูนย์สองสี่ใช่ไหมหารด้วยสี่ถ้าหารลงตัวแปลว่าปีนั้นเดือนกุมภาจะมียี่สิบเก้าวัน ถ้าหารไม่ลงตัวก็มียี่สิบแปดวันไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวประวัติตั้งแต่โอ้สมัยซีซ่าสมัยที่เขาสร้างปฏิทินกันนะในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับในกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีดาวย้ายขยับปรับเปลี่ยนสี่ครั้งเหตุการณ์แรกนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาพิจิกนะเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวมีนและตุลนะจะมีการย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงมหาอุดเลยมหาอุดเนี่ยหมายถึงมากหมายถึง โอ อาร์ หมายถึงความดีอย่างเงี้ยนะครับโดดเด่นมากเลยเป็นมหาอุดเลยนะเหตุการณ์ที่สองก็คือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นี่ก็เป็นตัวแทนของความมงคลเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของการใช้ชีวิต ย้ายราศีในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะแล้วได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเนี่ยถ้าดาวมีตำแหน่งคุณภาพแบบนี้นะถือว่าดีมากเลยแล้วดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวเมษนะและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของลัคนากันอีกนะโดดเด่นมากเลยนะเป็นดาวประจำตัวพฤษภเป็นดาวประจำตัวของตุลเห็นไหมอันนี้โดดเด่นมากนะครับถ้าดาวประจำตัวหรือดาวการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งดีๆนะเตรียมสบายใจได้นะ วันที่สิบสามวันเดียวกันนะดาวอาทิตย์ย้ายราศีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่ต่อเนื่องเลยนะดาวพระพุธเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นเทวีโชคนะและช่วงปลายปลายเดือนดาวพระเกตย้ายราศีในวันที่ยี่สิบเก้าคือวันสุดท้ายของเดือนเลยนะฉะนั้นก็จะส่งผลดีต่อทุกลัคนาเลยนะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ ลัคนามังกรกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ตอนนี้ดาวพระเสาร์ก็โคจรอยู่ที่ภพการเงินของตัวเองเชื่อว่าชาวลัคนามังกรตอนนี้ฟิตเปี้ยยังกระติดเทอร์โบ มีจิตใจฝักใฝ่ในงานมีจิตใจฝักใฝ่กับการหาเงินมุ่งมั่นจัดการตัวเองเพื่อให้ได้เม็ดเงินมานะและข้อดีก็คือดาวพฤหัสนะครับตอนนี้เดินหน้าอย่างเต็มกำลังอยู่ในภพที่สี่ของดวงชะตาและได้เกณฑ์เป็นราชาโชคด้วยตอนนี้เนี่ยนะเป็นปทุมเกณฑ์จะส่งผลให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยมีเครดิตมีชื่อเสียงใครทำออนไลน์ก็จะโดดเด่นมีคนมาดูเยอะนะใครทำงานที่ไม่ได้ออนไลน์ก็จะมีเนื้อหอมเลยคนสนใจคนต้องการตัวเข้ามาตบหลังตบไหล่ให้เครดิตตัวเราโดดเด่นมากนะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะอีกมาทับตัวเลยมาทับดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกนะครับเป็นจุดส่องสว่างของดวงชะตาจะส่งผลให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยนะมีโอกาสดีทางการเงินมีข่าวดีทางการเงินนะหน้าที่การงานมากขึ้นงานทับตัวเลยโดดเด่นมากนะและเป็นแสงสว่างแล้วก็จะทำให้ชาวลัคนามังกรมีจิตใจฮึกเหิมนะฮึกเหิมที่จะทำงานลุยแหลกเพราะว่างานมันเกิดผลพอมันเกิดผลงานตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปเกิดแสงสว่างในดวงชะตานะมันก็มีจิตใจฮึกเหิมนะบุกตะลุยทุกงานเลยนะพอถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปอีกดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนหน้าที่การงานอีกเป็นเจ้าเรือนการงาน เข้ามาอยู่ร่วมกับดาวอังคารกุมลัคนาอีกแล้วดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของความสุขความเจริญการใช้ชีวิตต่างๆมาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารซึ่งเป็นมหาอุดอยู่ดาวพระศุกร์ก็ได้เป็นเทวีโชคโอ้โห ดีมากโดดเด่นนะชาวมังกรนะทั้งงานทั้งเงินนะโดดเด่นมากเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จได้รับผลตอบแทนนะใครที่ไปเป็นนายหน้าใครไปช่วยเหลือใครอยู่มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เงินนะได้เงินนายหน้าได้เงินจากจากการเสี่ยงโชคด้วยได้เงินโอ้ยโดยดีทุกด้านเลยงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะแล้ววันที่สิบสามวันเดียวกันดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินอีกนะมรณะมาเป็นกระดุมพระนะเงินที่ล่าช้าเงินที่รอคอยมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะโดดเด่นเลยนะครับฉะนั้นชาวมังกรสบายใจได้พอวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอีกนะดาวพระพุธ ย้ายเข้ามาร่วมในเรือนการเงินอีกโอ้โห โดดเด่นที่สุดเลยนะในเรื่องของการเงินนะจะส่งผลให้ชาวลัคนามังกรเดือนนี้อาจารย์เชื่อว่าได้เงินก้อนนะบางคนเสี่ยงโชคได้เงินก้อนอีกต่างหากเพราะดาวพระพุธก็เป็นเทวีโชคอีกเป็นเจ้าเรือนสุภะอีกนะโดดเด่นมากนะฉะนั้นใครไม่ได้เข้าวงการเสี่ยงโชคก็ไปเสี่ยงโชคด้วยมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะ สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ